ล่าสุดค่ะ อัปเดตเกี่ยวกับงาน Paris Fashion Week ของน้องลิซ่านะคะ ล่าสุดค่ะบ้านเบดดี้ทีมนะคะ ได้ออกมานัดหมายบอกว่าเรามีนัดกันวันอังคารที่ สามสิบ กันยายนไฮลิซ่างาน Fashion Week ของหลุย รอบนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะทุกคน เวลาไทยแอดขอนัดตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเดี๋ยวบ้านเบดจะประกาศแท็กนะคะ แอดอยากให้เน้นใน ไอ จี ของแบรนด์สื่อ Officially กันเยอะๆ รวมถึง TikTok ด้วย พวกเรายังทำได้ไม่ค่อยดีรอบที่แล้วค่ะ ให้กันเยอะๆ นั่นเองค่ะทุกคนอ่าแปลว่ารอบนี้นะคะจะเป็นช่วงเวลากลางวันเหรอคะเนี่ยนับได้ว่าดีหนักมากค่ะ ต่อมาค่ะขอว่าไปที่งานคอนเสิร์ต Deadline World Tour นะคะ อีกไม่นานนี้น้องลิซ่าก็จะทำการ World Tour อีกครั้งกับ BLACKPINK ก็จะมีโมเมนต์นี้ค่ะนำมาฝากนั่นก็คือเป็นก่อนขึ้นทำการแสดงค่ะน้องลิซ่าก็มีการโพสต์ท่าถ่ายรูป จากนั้นก็มีการพนมมือขอพรมูเตลูสมกับเป็นคนไทย และก็องค์วิกซี่ก็ประทับร่างนะคะ intro ขึ้นก็คือตัวแม่มาเต็มค่ะแพรกระจายสีหน้าออร่าเรียกได้ว่าลิซ่าเก็บเรียบจริงๆค่ะ ต่อมานะคะล่าสุดค่ะสำหรับอัลบั้มใหม่ของแม่โดจาแคทค่ะเพื่อนๆที่มาในชื่อของ We ตอนนี้วางจำหน่ายบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถช่วยคุณแม่ stream กันได้นะคะ เพราะว่าที่เขารักน้องลิซ่าแล้วก็เอ็นดูน้องลิซ่าหนักมาก บอกรักน้องลิซ่าตลอดใครสนใจค่ะก็ฝาก support อัลบั้มของคุณแม่โดจาเช่นกันนะ ต่อมาค่ะทุกคนสุดปัง เมื่อล่าสุดค่ะสททเผย The White Lotus ทำสามเอฟเฟกต์หนุนนักท่องเที่ยวสหรัฐแห่เที่ยวสมุยขึ้นแท่น top ห้า หลายโรงแรมเลยค่ะ โดยมีการเปิดเผยช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนค่ะนายราชพร ภูลสวัสดิ์รองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าสทท เปิดเผยว่าซีรีส์เรื่องเอเลี่ยนนะคะ ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ถ่ายที่ประเทศไทยที่เลือกประเทศไทยเป็น location ในการถ่ายทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเลือกถ่ายทำในเจ็ดจังหวัดได้แก่ภูเก็ตกรุงเทพพังงากระบี่นครปฐมประจวบคีรีขันธ์สมุทรปราการค่ะ รวมถึงใช้ครูแล้วก็จ้างงานในคนธุรกิจภาพยนตร์ทั้งทีมงานช่างไฟนักแสดงประกอบ แล้วก็อื่นๆราว หนึ่งหมื่นสี่พัน คนค่ะ แล้วก็กระจายรายได้สู่ธุรกิจใน supply chain หนึ่งหมื่น กว่าราย เช่นพนักงานขับรถโรงแรมร้านอาหาร ในขณะที่กระแสของซีรีส์ The White Lotus นะคะซีซั่นสามที่น้องลิซ่าเล่นยังส่งสัญญาณไปในทิศทางบวกนักท่องเที่ยวสหรัฐค่ะเข้ามาท่องเที่ยวเยอะขึ้น ซึ่งในหลายโรงแรมมีจำนวนนักท่องเที่ยวสหรัฐติด top ห้า ในหลายโรงแรมค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้นะคะจะไม่เที่ยวสมุยเลยจะเลือกท่องเที่ยวแค่ในกรุงเทพภูเก็ตแล้วก็พัทยาจะไม่ไปที่ที่ไม่รู้จักนั่นเองนะคะ ส่วนภูเก็ตนักท่องเที่ยวสหรัฐรู้จักภูเก็ตจากที่เรือรบของสหรัฐไปจอดพักนั่นเอง ซึ่งก็มีการระบุต่อค่ะว่าการที่กองถ่ายหนังต่างชาติเลือกไปถ่ายทำในสถานที่ต่างๆในไทยยังสะท้อนว่าในสถานที่เหล่านั้นนะคะมีอะไรน่าสนใจและก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่กองถ่ายหนังเข้ามาถ่ายทำในช่วงที่นักท่องเที่ยวระยะไกล เช่นยุโรปสหรัฐเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวไทยมากขึ้น ในขณะที่ตลาดระยะใกล้อย่างจีนลดลงค่ะ ซึ่งนายพัชระกล่าวสำหรับเงื่อนไขของมาตรการการคืนเงินนะคะ ให้กับกองถ่ายต่างประเทศที่เข้ามาถ่ายทำในไทย มีอัตรา สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะถือว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะสมสามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้ซึ่งประเทศที่อยากได้กองถ่ายไปถ่ายทำในประเทศก็จึงมีการเสนอเงื่อนไขมาตรการการคืนเงินในอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีขณะที่ไทยก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมสำหรับภาพยนตร์ที่มีส่วนส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์เช่นการท่องเที่ยวไทยแล้วก็การจ้างงานคนไทยเพิ่มเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การจ้างงาน post production ในประเทศ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะยินดีกับเต้าลิสด้วยนะคะเรียกได้ว่าสามเอฟเฟกต์ที่กล่าวไปค่ะหนุนสหรัฐให้แห่มาเที่ยวสมุยนั่นเองจึงขึ้นแท่น top ห้าในหลายโรงแรมเลยล่ะค่ะดีใจด้วยนะเต้าลิสก็ยังมีการพูดถึงอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับ The White Lotus แม้ว่าล่าสุดค่ะจะไม่ได้รางวัลอะไรแต่ว่าจะมีแค่เพลงประกอบใช่ไหมคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะนักแสดงผู้กำกับทีมงานนั้นเก่งมากๆแล้วจ้าต่อมาค่ะทุกคนพาทุกคนมาฟังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าต่อนะคะอันนี้ค่ะน้องลิซ่าได้รับการเมาส์ถึงพูดถึงพอดแคสต์ Little Glomin นะคะของ Vanity Fair ที่ไปเปิดอยู่ในเอ่อ Spotify ค่ะทุกคนเขาได้เมาส์ถึงน้องลิซ่าในงาน Emmy ค่ะบอกว่าลิซ่าถูกยกให้เป็นตัวท็อปแห่งเซเลบใน Emmy เอช บี โอ Party งานนี้เธอคือดาวเด่นตัวจริงที่ดึงดูดทุกสายตาเหล่าคนดังทั้งหลายอยากขอแชร์รูปกับนางไม่ว่าเขาคนนั้นจะมีชื่อเสียงมากมายเพียงใดประมาณนี้นะคะอืมเลิศความตัวแม่ตัวมัมนะคะเต้าลิสแม้ว่า เอช บี โอ จะเคยจัดงานปาร์ตี้ขนาดใหญ่ที่มีผู้เข้าร่วมมากถึง สองพัน คนมาก่อนนะคะซึ่งสามารถดึงดูดแขกได้หลากหลายกลุ่มซึ่งงานเวอร์ชั่นใหม่นี้ได้รับการอธิบายว่ามีคนใกล้ชิดและก็สนุกสนานมากขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อนๆค่ะอ้าวซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเป็นเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าอย่างไรก็อย่าลืมมาโหวตและก็ stream เพลงให้กับเต้าลิสกันเยอะๆนะคะ